ครม.เห็นชอบปรับเงื่อนไขโครงการบ้านล้านหลังเฟส 2 ปรับวงเงินกู้เป็น 1,500,000 บาท เพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกในการหาซื้อที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นนายฉัตรชัย ศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 7 มิถุนายนที่ผ่านมามีมติเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอให้ธอส.ปรับปรุงการกำหนดราคาซื้อขายค่าก่อสร้างและปรับวงเงินกู้โครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 2 สูงสุดต่อรายต่อหลักประกันเพิ่มขึ้นจากเดิมไม่เกิน 1,200,000 บาทเป็นไม่เกิน 1,500,000 บาทเพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกในการหาซื้อที่อยู่อาศัยเพิ่มขึ้นและสอดคล้องกับความสามารถในการผ่อนชำระเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นทั้งนี้ธอส.จะทำโครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 2 เพื่อช่วยประชาชนให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองได้ง่ายขึ้นด้วยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยคงที่ 4 ปีแรกเท่ากับร้อยละ 1.99 ต่อปีผ่อนชำระได้นานสูงสุด 40 ปีเงินงวดคงที่ 84 งวดแรกให้กู้เพื่อซื้อบ้านหรือคอนโดมิเนียมทั้งที่เป็นที่อยู่อาศัยใหม่ของผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์บ้านมือสองรวมถึงบ้านมือสองของธอส.เพื่อปลูกสร้างหรือซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างและซื้ออุปกรณ์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกในการอยู่อาศัยพร้อมกับการขอกู้ซื้อบ้านหรือคอนโดมิเนียมและยังยกเว้นค่าธรรมเนียมให้กับผู้กู้ 2 ประเภท 1. ค่าประเมินราคาหลักประกันและ 2. ค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนองสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถรับรหัสเข้าร่วมโครงการทางโมบายแอปพลิเคชัน GHB All ยื่นคำขอกู้และทำนิติกรรมได้ภายในวันที่ 30 ธันวาคม 2566 หรือก่อนเต็มกรอบวงเงินของโครงการ
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีที่นี่ TNN ช่อง 16 สวัสดีค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ